สำหรับนักศึกษาที่มาสมัครเรียนในปีนี้นะครับเราจะมีแคมเปญนะครับแจก iPhone สิบห้า นะครับสำหรับนักศึกษาใหม่ทุกคนจะมีกระเป๋าให้หนึ่งใบนะฮะอันนี้ทำมาให้กับนักศึกษาที่มาสมัครในวันแรกๆของเรานะครับเรามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นใครมาช่วงวันที่หนึ่งหรือว่าช่วงสัปดาห์แรกนี้จะรับกระเป๋าหนึ่งใบทุกคนแล้วก็ลุ้นแจก iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า นี้เราจะแจกตอนเปิดภาคเรียนนะครับมีการจับฉลากโดยแรนดอมถ่ายทอดสดให้กับทางผู้ปกครองหรือผู้คนทั่วไปรับทราบอีกทีหนึ่งเราเปิดรับสมัครทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปนะจนกระทั่งถึงประมาณสักบ่ายสามนะครับติดตามทาง Facebook หรือทางข่าวสารของเรานะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการ E-TECH Today นะทุกท่านนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนในการรับสมัครวันแรกของเราสอบถามนิดนึงหนูมาถึงที่เวลากี่โมงลูก
ตีสองค่ะ
ตีสอง <laughs> บ้านหนูอยู่ไหนจ๊ะลูก
<laughs> บ้านอยู่ตรงโรงเจค่ะ
อ๋อลงเจเจชลบุรีนี่เองนะครับออกจากบ้านตีอะไรลูก
ตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นการรับสมัครวันแรกของเรากลัวมาไม่ทันหรือว่ายังไงหรือต้องการสถิติว่าเออเรามาสมัครเป็นคนแรกหรือไงลูก
อันนี้ต้องการสถิติค่ะว่า
เป็นการสถิติมาเป็นคนแรกของเรานะครับอันนี้สาขายอดนิยมของเรานะครับสาขาแมคคาทรอนิกของเรานะครับโอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอีเทครั้วน้ำขาวของเราขอบคุณมากครับเป็นนักศึกษาที่มาสมัครช่างยนต์คนแรกของเรานะครับมาจากจังหวัดไหนแล้วลูก
เออเรามาคนแรกนะคะ ค่ะ
จังหวัดสงขลาครับ
อำเภอ
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่นะครับรู้จักอีเทคได้ไงลูก
ลุงเป็นครูสอนอยู่ที่นี่ครับ
อ่าลุงอยู่ที่นี่ครับมีอะไรไปโดนอะไรมาลูก
อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อุบัติเหตุมานะฮะโอเคนะครับตั้งใจอยากมาเรียนนะครับแล้วก็ได้สมัครช่างยนต์คนแรกนะครับ
ครับ
มีเพื่อนแถวหาดใหญ่เขาอยากมาเรียนกับเราไหม
มีอยู่
มีแต่ว่าไม่รู้จะมาได้หรือเปล่าใช่ไหมสาเหตุที่มาได้เพราะว่ามีญาติอยู่ที่นี่แล้วก็ตั้งใจมาเรียนที่นี่เห็นได้ข่าวตั้งใจมาเรียนนานยังลูก
ใช่ครับ ตั้งใจมาเรียนตั้งแต่มหนึ่ง
มหนึ่งแล้วนะครับเมื่อสามปีที่แล้วอยากมาเรียนที่นี่นะครับเคยดูใน
ใช่ครับ
Facebook อะไรของเราไหม
มีมีครับ
อ๋อติดตามทาง Facebook ประจำนะครับอันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่างยนต์คนแรกของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสาขาที่ยอดนิยมอีกสาขาหนึ่งนะครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับเดี๋ยวเราจะดูแลอย่างดีครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งสมัครแผนกอิเล็กคนแรกของเรานะครับมาจากจังหวัดไหนลูกมาจากที่
มาชลบุรีอะ
ชลบุรีเองก็มาจากเรียนไหนลูก
อยู่ชลบุรี
บ้านจีนกบฟ้า
อ่ะอ๋อชุมชนกกฟ้านะครับมาถึงที่เวลากี่โมง
บ้านจีน ตีห้า
ตีห้าใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งครับ
หนูอยากมาเช้าเช้า
มาเช้าๆนะครับมาอันนี้มาสมัครอิเล็กทรอนิกส์คนแรกของเราพอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายเดือนตุลาเนี่ยผมไปที่จีนมาตอนนี้มีนักศึกษาของเราไปเรียนที่จีนอยู่สาขาอิเล็กและแมคคาทรอนิกส์นะครับทางจีนให้ทุนเรียนฟรีแต่ว่าต้องได้
ค่ะ
เอส เค สี่นะครับเพราะฉะนั้นในปีการศึกษาหน้าเขาจะรับผู้ที่จบปวชสามเข้าเรียนสู่สามสาขาก็คืออิเล็กแมคคาทรอนิกส์สาขา อี วี ยานยนต์ไฟฟ้าและสาขา ไอ ที เพราะนั้นของเราอีกสามปีถ้าเราตั้งใจเรียนเราสามารถที่จะจบปวชอิเล็กทรอนิกส์ของเราทำงานเมืองไทยก็ได้หรือต้องการจะไปเรียนจีนได้ทุนเรียนฟรีเพราะนั้นอีกห้าปีข้างหน้านักศึกษาอาจจะได้เรียนได้สองวุฒิถ้าสนใจเนี่ยหนูต้องเรียนภาษาจีนตั้งแต่ปีหนึ่งเราให้เรียนฟรีเหมือนกันตอนนี้เรามีอยู่สามภาษาให้เรียนฟรีคือภาษาจีนภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นแล้วก็แถมภาษาอังกฤษที่มันเป็นโปรแกรมให้เรียนฟรีด้วยนะครับแต่นี้จะชี้แจงให้นักเรียนทราบอีกทีหนึ่งเพราะนั้นถ้าหนูสนใจนะครับที่อยากจะไปเรียนจีนฟรีต้องเรียนภาษาจีนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะเราสอนฟรีอยู่นะครับยินดีต้อนรับสู่อีเทคของเรานะครับอันนี้จะเป็นศิษย์เก่าใช่ไหมลูก
ครับเก่า
จบไปนานยังลูก
จบมาหลายปีแล้วครับ
ประมาณปีจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับหกสามแล้ว
ประมาณปีหกสาม สามสิบปีแล้วนะครับเป็นน้องสาวใช่ไหม
ครับน้องสาว
จบจบจบที่ไหนลูก
บางบ่อวิทยาคม
บางบ่อวิทยาคมสมุทรปราการนี่เองนะครับที่บางบ่อมีเพื่อนๆอยากมาเรียนที่อีเทคบ้างไหม
มีค่ะ
สาเหตุที่มาเรียนที่อีเทคนะครับ
ติดตามจากเฟซบุ๊กแล้วก็มีพี่แนะนำด้วยค่ะ
มีรุ่นพี่แนะนำพี่คนนี้แนะนำเป็นสำคัญเลยใช่ไหมว่าเราเรียนที่นี่นะครับเราจะฝึกลูกศิษย์ของเราให้กลายเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมต่อไปนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าอาจจะเบียบเราจะเข้มงวดยังไงก็ตามแต่ว่าเพื่ออนาคตของตัวเด็กนักเรียนนะครับเหมือนกับรุ่นพี่ที่เขาจบไปแล้วนะครับแนะนำน้องมาเรียนนะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับไปพิจารณาด้วยว่าวิทยาลัยของเรานั้นมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนหรือระเบียบวินัยที่เราคิดว่าเราจะเอาเด็กของเรานั้นไปสู่ความสำเร็จต่อไปนะครับขอบคุณมากนะลูกนะครับทั้งสองคนเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทีมงานที่ถือหน่อยโอเคครับเอาเอาถือตรงนี้ได้นะครับมาใกล้ๆครูก็ได้ลูก <laughs> ดอกบัวในโรงเรียนอะไรนะ
อนุบาลเกาะจันทร์ค่ะ
อนุบาลเกาะจันทร์อ๋อเกาะจันทร์จบมสามมาแล้วก็ตั้งใจมาเรียนที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยากท้าทายตัวเองอยากเรียนสายที่ให้มันยากเข้าไว้ตัวเองจะได้แบบว่าพัฒนา
อ๋อสาขาบัญ สาขาบัญชีคนแรกเลยนะครับมาถึงที่นี่กี่โมง
ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งแสดงว่าออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงลูก
ตีห้า
ตีห้ากว่า อ๋อมาพร้อมกันอ๋อมาด้วยกันสองคน
ค่ะ
คิดว่าใครเป็นคนแรกก็มีการเป่าชิงฉุบกันอันนี้เรียนบัญชีด้วยกันทั้งคู่เลยนะอันนี้จบมสามเกรดเท่าไหร่
สามจุดแปดเก้า
สามจุดแปดเก้าแล้วหนูอะไรจ๊ะ
สามจุดเจ็ดกว่า
อ้าวแสดงว่าสองคนนี้เรียนฟรีถ้าหนูรักษาเกรด สามจุดห้า สองอย่างก็คือสามเกรดห้าเฉพาะเทอมที่ อี เทค หรือ สามจุดห้า สะสมอย่างใดอย่างหนึ่งเรียนฟรีจนจบปวชสามไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เราให้เลยหนูพอทราบไหมลูกทราบโอเคแล้วตั้งใจมาเรียนฟรีจนจบเลยไม่ยอมเสียค่าเทอมให้
ทราบค่ะ
อี เทค เลยใช่ไหม <laughs> ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าบัญชีนั้นเป็นวิชาที่ยากแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะครับถ้ามีความตั้งใจครูบัญชีของเราเนี่ยนะครับเอาเด็กของเราเนี่ยไปแข่งขันได้รางวัลจากประเทศประเทศรางวัลทั่วประเทศเขาเรียกว่ากวาดเหรียญมาเยอะแล้วโล่ถ้วยต่างๆของ E-Tech เรารุ่นพี่ก็ทำไว้ได้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นความหวังของ E-Tech เหมือนกันว่าจะเป็นตัวแทนของวิไลที่จะไปแข่งระดับชาติต่อไปนะครับ ก็ขอให้หนูสมหวังให้ได้ทุนเรียนฟรีทุกเทอมจนจบปวชสามนะลูกนะ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้าลูกโอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นสาขาที่เราเปิดใหม่เมื่อปีที่แล้วก็คือยานยนต์ไฟฟ้า แต่ยานยนต์ไฟฟ้าเราเปิดมาเป็นปีที่สี่แล้วนะฮะสามารถเรียนต่อจนจบปวสของเราไปแล้วแต่อันนี้เป็นปวชนะครับมาจากจังหวัดไหนคุณพ่อ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์โอ้โหนครสวรรค์ออกจากบ้านกี่โมงครับ
ครับ ประมาณสามทุ่มครับ
สามทุ่มนั่งรถทัวร์มาใช่ไหมนั่งรถทัวร์มานะครับ
รถทัวร์ครับ ตรงเฉลิมไทย
อ๋อนครสวรรค์มาลงที่ชลบุรีก็คือที่เฉลิมไทยแล้วจากเฉลิมไทยมาอีเทคประมาณเก้ากิโลสิบกิโลแล้วมายังไงครับ
ก็ต่อมอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์รับจ้างวินมอเตอร์ไซค์
วินวินมอไซค์
มอมีวินมอเตอร์ไซค์มาถึงเฉลิมไทยประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ตีสาม
ก็ตีสาม
ตีสาม
ประมาณตีสามกว่า
รถเมล์ไม่มีครับรถเมล์รถสองแถวไม่มีมีแต่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาคิดเท่าไหร่ครับ
สองร้อยก็ขอต่อเขาห้าสิบบาทเหลือร้อยห้าสิบเหลือร้อย
ต่อห้าสิบบาทนะครับแสดงว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีคุณธรรมเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วมานักศึกษามาจากจังหวัดตรังมอเตอร์ไซค์รับจ้างคิดแปดร้อยบาทขากำไรเกินเกินควรแล้วนะฮะนะครับมั่นใจ E-Tech ยังไงถึงมาที่นี่ทุกข้อมูลจากไหนครับ
TikTok แล้วก็ Facebook
TikTok กับ Facebook นะครับแสดงว่า follow อยู่ใช่ไหมนะครับแล้วก็ชอบอะไรใน E-Tech ถามนิดนึง
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีที่เรามีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์การเรียนการสอนให้สม่ำเสมอนะครับแล้วลูกพักที่
หอ
พักที่หอเดี๋ยวทางเราจะดูแลให้นะฮะแล้วก็เราจะมีระบบรายกลุ่มของหอพักแล้วก็จะมีอาจารย์ฝ่ายพัฒนาศาสตร์ตรวจทุกวันนะลูกอยู่บ้านไหมแล้วก็กลับกี่โมงกี่ยามนะครับตรงนี้แต่ดูท่าทางแล้วคุณพ่อน่าจะมั่นใจได้นะฮะแล้วตอนเย็นหนูอยู่หอพักใกล้โรงเรียนไหมมาเล่นกีฬาได้ยานยนต์ไฟฟ้าถ้าหนูตั้งใจเรียนและอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนฟรีแต่ต้องได้สอบภาษาจีนได้ เอส เอ เค สี่ถ้าหนูเรียนภาษาจีนตั้งแต่ปีหนึ่งนะลูกนะหนูก็สามารถไปเรียนฟรีได้ต้องได้ เอส เอ เค สี่โอกาสไปต่อทวีวุฒิหรือสองวุฒิได้ที่ที่จีนด้วยโชคดีนะฮะครับคุณพ่อคุณคุณพ่อคุณแม่มากครับสวัสดีครับก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่จบม หก ใช่ไหมลูก
ใช่
มาสมัครเป็นคนแรกของเรามาจากจังหวัดไหนครับคุณพ่อ
ยโสธรครับ
ยโสธร
ครับ
ขับรถมาเองหรือว่า
ผมพักอยู่ที่ชลบุรี
อ๋อพักอยู่ชลบุรีแต่ว่าลูกสาวอยู่ยโสธรมาเรียนที่นี่เพราะว่าดูจาก Facebook หรือคุณพ่อบอกให้บอกให้มาเรียนที่นี่
เอ่อ เหมือนเคยมีพี่ชายมาเรียนที่นี่ แล้วก็มีคุณครูไปแนะแนวอยู่ที่โรงเรียนด้วยมีพี่
อ๋อ
ๆ ที่มาเรียนที่นี่ ใช่ไหมคะ ได้ทำตามที่ตัวเองสนใจค่ะ แบบค่ะ
อ๋อขอให้โชคดีและตั้งใจเรียนนะลูกนะให้จบสองปีตามที่กำหนดไว้ขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นเรียนแผนกคอมพิวเตอร์มาคนแรกนะครับบ้านอยู่ที่ไหนลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่มอหัวเฉียวครับมอหัวเฉียวบางพลี
อ๋ออยู่ที่สมุทรปราการ
ใช่ครับ
จบจบจากโรงเรียนอะไรลูกใกล้
วัดศรีวัดศรีวลีน้อยครับ
อ๋อวัดศรีวารีน้อยนะครับสมุทรปราการก็มีรุ่นพี่มาเรียนกับเราเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเปิดอยู่สองสาขาด้วยกันคือสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่เราเปิดมานานแล้วตั้งแต่เริ่มต้นกับสาขาหนึ่งคือสารสนเทศปีที่แล้วคอมพิวเตอร์มี เรียนทั้งหมดกี่ห้องสิบแปดห้อง
สิบเก้า
สิบเก้าห้องโทษทีเอานี่นี่หัวหน้าแผนกอาจารย์นาตยาเข้าเรียนทั้งหมดกี่คน
มีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบกว่าคน
เก้าร้อยห้าสิบโทษทีผมจำผิดจำผิดนี่ว่าทีแรกตั้งเป้าไว้ห้าร้อยปรากฏว่าปีที่แล้วได้ประมาณสิบเก้าห้องเก้าร้อยห้าสิบคนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับประเด็นกับเรามาแต่เช้าเลยมาถึงกี่โมงกันลูก
มาถึงหกโมงครับ
หกโมงจากศรีโรงเรียนศรีวลีน้อยแถวสมุทรปราการนะครับโอเคนะครับขอให้เรียนจบตามหลักสูตรที่เรากำหนดไว้ทุกคนนะลูกนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสารสนเทศนั้นเป็นสาขาที่เขียนโปรแกรมเป็นหลักสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นนักโปรแกรมเมอร์ได้นะฮะปีนี้เป็นปีแรกที่เปิดนะครับแล้วคนนี้เป็นคนแรกอันนี้หนูชอบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่
ครับ
ประมาณมหนึ่ง
มหนึ่ง สามปีที่แล้วชอบคอมพิวเตอร์แล้วคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องมีมือถือมีอะไรเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเรื่องของโลกโซเชียลด้วยนะครับรู้เรื่องสารสนเทศแตกต่างจากแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจไหม รู้ใช่ไหมเรียนนั้นจะยากกว่าค่าเทอมแพงกว่าเรามีคอมพิวเตอร์ให้เรียนฟรีหมดแล้วมีทั้งเครื่อง iMac มีทั้งระบบต่างๆเรามีคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณเฉพาะเรียนอย่างเดียวได้ หนึ่งพันห้าร้อย เครื่องมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วที่สุดในประเทศไทยรู้ได้อย่างไรว่าเราเปิดสาขานี้
ทางวิทยาลัยแนะนำมาครับ
อ๋อนั่นแหละเป็นแนวนะครับเราตั้งใจจะเปิดสักห้องหนึ่งนะครับประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับแล้วก็ค่าเทอม ห้าพัน ไปตรวจดูได้ทั่วประเทศไทยสร้างสาขานี้นะผมว่าเราเราไม่แพงขอบคุณนะครับแล้วพยายามตั้งใจเรียนให้จบภายในสามปีปวช แล้วเรามีสาขาสารสนเทศต่อปวสเลยนะครับก็ถือว่าอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับอันนี้ไม่ได้คุยนะคุณคุณแม่นะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับครับสวัสดีครับครับอันนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับช่างกลโรงงานนะครับระดับปวชเราเปิดมาปีนี้ก็ปีที่สามแล้วนะครับคุณแม่มาจากไหนครับโทษครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะครับบริเวณ
ค่ะ เกือบเกือบแถวมีนบุรีอะค่ะ
อ๋อแถวมีนบุรีนะครับจากโรงเรียนไหนลูก
ใช่
สุเหร่าแสนแสบครับ
สุเหร่าแสนแสบนะครับอันนี้มาจากกรุงเทพทราบข้อมูลวิทยาลัยเราจากไหนเพราะว่าแสนแสบนี่เราคงไม่ได้เป็นแน่แนวแน่นอนนะครับทราบทราบข้อมูลจากไหนลูก
ใช่ค่ะ แม่ทำงานอยู่นี่ค่ะ
อ๋อแม่แม่ทำงานอยู่แถวแถวนี้อ๋อนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าแม่จะขึ้นขึ้นลงลงกับชลเอ่อชลบุรีกรุงเทพเงี้ยค่ะก็เลยจะทราบข้อมูลจากหน้าโรงเรียนทำงานอยู่โรบินสันค่ะในหน่วยงานของท็อปใช่ค่ะ
ก็คือ ครับผม อ๋อทำงานโรบินสัน อ๋อผมติดอีเทคนี่เองนะครับแสดงว่าเด็กอีเทคไปบ่อย
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็เห็น
ใช่ค่ะ
ไปเกเรป่ะ
ไม่มีค่ะ <chuckles> ก็ถามน้องๆหรือญาติที่เคยเข้ามาเรียนที่นี่อะค่ะก็เลยบอกว่าก็นี่แหละที่ที่จะให้ลูกชายมา
เออแต่คุณแม่ ครับ โอเคครับได้ถามสัมภาษณ์ลูกชายนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนที่จบมสามหนูตั้งใจจะไปเรียนที่ไหนก่อนเรียนลูกคุณแม่ให้มาเรียนก็มาเลย
มาแล้วไม่มีที่คิด
ไม่ไม่ได้คิดเลยคุณแม่ให้มาก็มาเลยลูกชายมาเรียนช่างกลโรงงานจะเหมือนกับคนอื่นก็คือตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็จบปวชแล้วก็ปวสไปทำงานต่อไปนะครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับตั้งใจเรียนเลยลูกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกแผนกหนึ่งก็คือแผนกไฟฟ้าอันนี้หัวหน้าแผนกอาจารย์น้ำศักดิ์นะครับแล้วก็นักศึกษาที่มาสมัครช่างไฟฟ้าคนแรกมาจากโรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนบ้านลำดวนครับ
บ้านลำดวนอยู่อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์โอ้ บุรีรัมย์เดี๋ยวถามถามที่บุรีรัมย์ คุณคุณแม่ทำงานที่นี่หรือมาอยู่ที่บุรีรัมย์ อ๋อคุณแม่ทำงานที่นี่หนูรู้จักอีเทคก่อนเปล่าลูก
ไม่ครับ
ไม่รู้จักเลยอ๋อนะครับคุณแม่ให้มาเรียนก็เลยมาเลยมั่นใจว่าเรียนได้ ครับแล้วก็ไม่ไม่คิดว่าเออโรงเรียนเคยเข้าไปดูใน Facebook ไหมเคยเข้าไปอะไรไหมหรือว่าคุณแม่บอกให้มาเลยก็มา
เคยดูครับ
เคยดูอ๋อเคยดูใน Facebook ของเรานะครับเป็นไงบ้างดูทาง Facebook หรือดูดูทาง TikTok
TikTok ครับ
อ๋อดู TikTok นะครับนี่ก็นี่อาจารย์หัวหน้าแผนกอาจารย์สมศักดิ์นะครับเดี๋ยวจะดูแลลูกคุณแม่ให้อย่างดีนะครับช่างไฟฟ้าเป็นอีกช่างหนึ่งที่กำลังมาแรงนะฮะมีนักเรียนเรียนเยอะมากเพราะสามารถจะไปต่อยานยนต์ไฟฟ้าได้ง่ายและสามารถหางานทำในตลาดแรงงานใน อี อี ซี ในจังหวัดชลบุรีง่ายเช่นเดียวกันขอบคุณคุณแม่มากนะเดี๋ยวจะดูแลลูกของคุณแม่ให้นะโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแผนกหนึ่งคือแผนกการตลาดบ้านคุณแม่อยู่ไหนครับ
หมู่บ้านสุขุรีวิวค่ะ
เอาอยู่ที่ชลบุรีนี่เองนะรู้จักเรียนไหนลูก
ค่ะ
ท่องคุ้งค่ะ
วัดทองคุ้งอ๋ออยู่ใกล้ๆเทคนี่เองจบมสามแล้วตั้งใจมาเรียนที่นี่เลยหรือว่า
จะมาอีเทคเลย
มาสมัคร อีเทค เลยนะครับคุณแม่รู้จัก อีเทค นานหรือยัง
นานแล้วค่ะเพราะว่าหนูทำงานที่นี่ประมาณยี่สิบปีแล้ว
อ๋อทำงานที่นี่ยี่สิบปีแล้วคุณแม่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
อุบลค่ะ
อ๋อเป็นคนจังหวัดอุบลแล้วมาทำงานชลบุรีแล้วก็ลูกก็มาอยู่ที่นี่ก็คิดว่าการตลาดนั้นหนูชอบเองลูกคุณแม่บอกให้เรียน
ชอบเองค่ะ
ชอบเองเลยนะครับอันนี้อาจารย์เปรมยุพานะครับหัวหน้าแผนกเราจะดูแลให้นะครับโอเคนะฮะอันนี้ถือเป็นคนแรกของเราอันนี้เดี๋ยวให้ป้ายเป็นที่ระลึกติดที่บ้านเลยว่าเรามาสมัครเป็นคนเป็นคนแรกเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับการตลาดของเรานะครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ อันนี้ให้หมดเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อี ดี แอล E-Tech Dual Language นะครับ อี ดี แอล คือการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นมานะครับปีนี้เราเปิดเป็นปีที่สี่แล้วนะครับน้องคนนี้มาคนแรกเดี๋ยวก็ญาตแนะนำดรสำรวยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับปีเตอร์นะครับสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมภาษาไทยดีกว่าเพราะเราอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ได้ได้ สิบสิบสี่ปีครับผม
สิบ สิบสี่ปีนะครับเป็นคนอังกฤษนะ
ครับผม อังกฤษ
ครับมีครอบครัวที่เมืองไทยแล้วมาช่วย อี เทค ของเรานะครับ
ก็ที่นี่เราจะสอนแบบสนุกสนานนะครับ การสนทนาการสื่อสารเป็นทักษะทุกทักษะต้องเน้นปฏิบัติ ก็เลยเราไม่ได้สอนเพื่อจำเพื่อสอบ แต่เราสอนเพื่อใช้ในชีวิตจริงนะครับเป็นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เรียนเฉพาะในห้องเรียนนะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องเรียนตลอดก็เด็กจะ เราไม่ไม่สนใจก็เลยเราจัดทริปก็ไป English Camp ประจำปีนะครับยังอย่างน้อยก็ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับ
ค่าเทอมของเราก็ก็ไม่แพงนะครับแค่
ไม่ไม่ไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับ
<laughs> ครับ เทอมละ เก้าพัน
เก้าพันเองนะครับได้เก้าพัน
เก้าพันบาท เก้าพันเอง
บาทอันนี้รวมทุกอย่างแล้วก็จะได้เรียนอาทิตย์ละแปดคาบนะครับ จากครูต่างชาติ
ครับ
แล้วไม่ใช่เฉพาะชาวอังกฤษก็เรามีชาวอังกฤษแล้วชาวอื่นๆด้วย
ครับ
เพื่อให้พัฒนาในการฟังด้วยนะครับ จะได้ฟังหลายสำเนียงนะครับ
ที่อยากให้ลูกเรียน อี ดี แอล เพราะอะไรครับ
ก็อยากให้เขามีความรู้แล้วทักษะในการพูดคุย
ครับ
นะครับ เพราะมันจะได้มีประสบการณ์ที่ที่ดี
อืม
ครับ แล้วก็พัฒนาที่ดี
อันนี้คือความตั้งใจของคุณพ่อแล้วความตั้งใจของคุณลูกอะลูก
คุณพ่อบอกให้มาเรียนก็มา
แล้วแล้วหนูหนูหนูอยากหนูอยากเรียนหรือเปล่า
ก็อยากเรียนอยู่ประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่อยากเรียนอยู่ประมาณนึง
อยากเรียนด้วยไหมอยากเรียนยังยังก้ำกึ่งกันอยู่ภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาที่สากลที่จบแล้วคุณพ่อทำงานจะทราบดีว่าพลาดโอกาสไปเพราะว่าจบไปแล้วได้เกรดดีขั้นตอนที่จะเป็นผู้บริหารขึ้นมาติดเรื่องภาษาอังกฤษวันนั้นท่านหนูตั้งใจเรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคุณพ่อเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษยังบอกให้หนูเรียนเรียนเนี่ยเราเรียนสนุกสนานไม่ใช่มานั่งท่องจำแล้วก็เรียนเครียดนะฮะเราพยายามจัดกิจกรรมที่เป็น fun learning ขึ้นมาให้ความรู้สึกว่าเรียนแล้วสนุกสนานอยากเรียนมาจากโรงเรียนอะไรลูก
เกวลิน
เกวลินอยู่ที่สมุทรปราการนะครับแล้วก็เรามีโปรแกรมเรียนฟรีภาษาอังกฤษให้สามโปรแกรมมูลค่าประมาณ หกพัน กว่าบาทเปิดเรียนหรือวันประถมนิเทศจะชี้แจงผู้ปกครองอีกทีหนึ่งครับก็หวังว่ายังยิ่งว่าลูกสาวจะสานฝันของคุณพ่อให้เป็นจริงนะให้จบ อี ดี แอล จนจบหลักสูตรนะลูกนะครับปีนี้เปิดเป็นปีที่สี่แล้วนะครับโอเคครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมรายการ E-TECH Today ทุกท่านนะครับทุกวันที่หนึ่งพฤศจิกาทุกปีนะครับจะมีการรับสมัคร onsite ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะครับเราสมัครออนไลน์มาตอนนี้ออนไลน์ก็สมัครกันหลายร้อยคนแล้วนะครับ onsite วันนี้ก็สมัครกันมากพอสมควรแต่ว่าวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกาตรงกับวันที่โรงเรียนมัธยมทุกแห่งเปิดนะครับเราจะทำเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเราว่าเออเราจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกาทุกปีนะครับท่านผู้ชมที่มีลูกหลานนะครับหรือตัวนักเรียนเองที่ชมรายการนี้ขึ้นมานะครับ อีเทคจะเปิดรับสมัครทุกวันไม่มีวันหยุดมาสมัครตั้งแต่แปดโมงเช้าได้เลยนะครับจนกระทั่งถึงสามโมงเย็นนะครับยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนนะครับสู่ครอบครัว อีเทคของเรานะครับยินดีต้อนรับนะครับมาสมัครกันนะครับได้ทุกวันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ